สม อานิงยามน้ำแม่ปิงแม่วังโยมนานน้องใส น้องเอ๋ย ยามว่าลมปัดเสยเจยใบ อย่างมามัว งานใจ น้อเจ้าปีน้อง จะเก็บกำใหญ่เข้าไว้ในห้องฟังเถอะพี่น้อง เจ้านาย ยังบทบาทนี้ฟังโซคำภายจะบรรลายายประวัติอย่างนั้น ประวัติเมืองน่านประวัติเมืองสา เมืองปัวนี่นาสามเมืองนอเจ้า แต่คนโบราณก็ยังมาเก่าเปิ่นตั้งเมืองอย่างขึ้นก่อนหัวตี จะถามแต่ต้นเก้ายังหัวปีตามประเพณีประวัติเมืองน่านเจ้าจุงดักฟังเอาเน้อเจ้าทัดตาย
น่านสงบเงียบ เศรษฐกิจ ไม่แพงไม่มากสิบบาทยี่สิบบาทลุงก็อยู่ได้หรือไม่มีสักบาทลุงก็อยู่ได้ ถามว่าอยู่ได้เพราะอะไรก็มีข้าวมีมีปลาร้ามีผักมีหญ้าเต็มหมดแล้ว ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
อืม ที่บ้านมีหมด
อ่าสมมติว่าวันนี้อยากกินแกงผักเนี่ยหอมกระเทียมลุงมีแล้วข้าวเหนียวลุงมีแล้วปลาร้ากะปิมีแล้วปลาแห้งมีแล้ว
อืม อืม อืม
หมดแล้ว
ไม่ต้องเสียเงิน
ไม่ซื้ออะไรแล้ว <laughs> นี่คือนี่คือความเป็นอยู่ของคนน่านง่ายๆเรียบๆแล้วก็อัธยาศัยดีกินข้าวแล้วก็กินข้าวแลงแล้วก็ไปไหนเชิญขึ้นบ้านขึ้นช่องนี่คืออัธยาศัยที่ลุงชอบมาก
ไม่ใช่เห็ดเอาหมู อืม แก้มแดงสบาย
อย่างนี้เรากินได้เนี่ยเธอสบายบือเลย
ค่ะ ชอบจังเลยอ่ะ นี่คือไทยอ่ะ นั่งบนเสื่อใต้ถุนบ้าน กินข้าวใต้ถุนบ้านเนี่ยบนเสื่อไทยที่สุดแล้ว ไทยบ้านๆหายากนะ มีแต่แมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี เซ็งเซ็งเซ็ง
ธรรมชาติธรรมชาติแต่ๆนะคะเนี่ยนะ แบบว่า บ้านนอกบ้านนากันแบบเนี้ย
เจ๋งที่สุดแล้ว
แต่อบอุ่นดีนะพี่
สี สี อาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสีวันใสเป็นวันเปิกเสร็จกับกายเลิกลือเสง ก็หากแม่นได้วันนี้แต่ดีลีบัดนี้สามสิบสองขวัญเอิงเอ้ยแห่งเจ้า หนีจากคิงจากเนื้อจากเชื้อจากป่าหายหนได้เววนปันกว้างได้ไปละว่างแอวเดินเมืองได้ไปเลี้ยงมวนชูได้ไปเล่นจู้กับผงใจลามได้ไปจมจามทำข่าว กับผงหมูสหายผีบัดนี้สามสิบสองขวัญเอ๋ยแห่งเจ้า
ก็มีพ่อคำผายนี่นะเป็นเป็นเสาหลักอยู่เดี๋ยวนี้นะ พวกผมนี่อยู่แล้วก็เคยสัมผัส กับ ชีวิตของของท่านพ่อครูคำผายนี่นะ
อืม
มาตลอดแล้วก็คนที่จะมาซอไอ้เก่งๆอย่างพ่อคำผายนี่นะ ต้องรู้เรื่องของ ศีลธรรม
อืม
ทางในวัดในวาเพราะความรู้ต่างๆมาจากในวัด
อืม
พ่อคำผายนี่จะรู้เยอะ จาก จากในวัด
อืม
แล้วก็เอามาร้อยเรียงเป็นเนื้อหาของการซอ
ค่ะ
แล้วรู้เรื่องราวศิลปะ ความเป็นอยู่สังคมสมัย ไอ้ สมัยก่อนแล้ว มาถึงสมัยนี้เป็นยังไงจะอยู่ ที่พ่อคำผายหมด
พ่อขับซอไปผมก็ดีดซึ้งแต่ก่อนผมไม่ได้ซอนะ ผมก็ไปดีดซึ้งให้พ่อ ดีด ถ้าเวลาผมบ่ดีดซึ้งนี่ แกจะบอกขับซอนะ แกก็ชอบมาก แกก็ว่าอืม มดจังหวัดน่านนี่ไผบ่ทำมาสู้เลี้ยงดีดปิ้น <laughs> เนี่ยว่าผมเนอะ ชุดยอด ถ้าเปิ่นบ่ดีดมันถึงบ่จะเคยมีกำซอนะเปิ่นดีดมาแล้วมันถึง กำซอไหลมาไหลมาอีกว่า <laughs> พอหมายหน่อย
ชมคานิ่งคือน้ำแม่ปิง แม่วังโยมนาน น้องใส น้องเอ๋ย ยามลมปัดเฉยเฉยใบ แม่น้ำมันก็ไหล ลงไปบ่อย่าง
ชีวิตสังขารคนเฮาเหมือนอันเหมือนแม่น้ำกงกา บ่มีวันเลี้ยวมันอยากกลับคืนมาชีวิตชีวามันกงกาแม่น้ำ
ก็ภูมิใจแบบที่ว่าจะมีอย่างตอบแทนเงินเพิ่นก็มีเยอะละป้อคำผายนะ อันเงินบ่ต้องมาให้ป้อมีหยังก็ ป้อบ่อยากได้หยัง ถ้ามีหยังเขาคิดว่าเออพ่อชอบกินอันนี้ชอบกินแกงนั่นแกงนี่ที่ชอบที่สุด เขาก็หมายมั่นปั้นใจละ เขาก็เอาไปให้ แกก็ชอบ
ผมเนี่ยมันแก่แล้วอายุแปดสิบหกปีแปดสิบเจ็ดเขาไม่ได้ละ <coughs> ก็จะขอย่างมอบหมายเออครูสอนนี่ไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาต่อไปนายอรุณศิลป์เนี่ยเออต่อไปตั้งนานเออผมเนี่ยมันสอนมาแต่อายุสิบสามแล้ว เออก็เป็นเวลาอันเมินอันนาน <coughs> ลูกศิษย์ลูกหาก็เต็มบ้านเต็มเมืองเออประจังจะได้ละเก่าวันนี้ก็ประจังจะได้มายกครูเออลูกศิษย์ลูกหาอย่างวันนี้ยามนี้นั้นอยู่จังมีแต่ดีหลีเตอขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกนั้นเด้อ
อุ้ยมันทับกัน ขอเชิญครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนแนะนำตลอดทุกภาครักจำจงมาขอบงามแนะนำส่งเสริม สถานรัตนาพระศรีสันเพนเสด็จมาอยู่กองของผมพระพรหมอยู่บ่าซ้าย พระพายมาอยู่บ่าขวาพระคงคามาเป็นลำลายพระพายมาเป็นลมปากพญานาคมาเป็นสร้างสังฟานพระอังการมาเป็นหัวใจแม่นตัวผู้ข้าได้เป็นลูกศิษย์ลูกโยมพ่อคำผายและครูบาอาจารย์พ่อครูเจรังกาและพ่อคำผายที่สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาสิทธิยังทิฏฐิกาลิยังทิฏฐิเมสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเธอ
โอเค
ข้าวใส่กล่อง
สวัสดีค่ะ
ทำไมคนเมืองน่านถึงรักกันอ่ะ
อ่าเรื่องแบบนี้ก็ก็สืบทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วเนาะ บรรพบุรุษเหมือนที่ผมผมบอกให้ อ่า น้องนะเขาบอกคนสมัยก่อนเขาไม่มีรั้วบ้าน
ค่ะ
ไม่มีรั้วบ้าน เขามีอะไรเขาก็แบ่งกัน
คือจริงๆอันนั้นเป็นทุกที่แต่ณวันนี้ที่อื่นนะมันไม่มีแล้วแต่ทำไมที่น่านยังมีอยู่
อ่า นี่ครับ
พี่นึกออกไหมคะหนูก็เกิดต่างจังหวัด
ครับ
ที่สิ่งที่พี่เล่าอ่ะ
อ่า
บ้านหนูก็เป็น
อือฮึ
แต่ในช่วงอายุเนี่ยหนูกลับไปเนี่ยมันไม่มีแล้วแต่ทำไมคนที่เมืองน่านยังมีความรู้สึกเช่นนั้นอยู่
อือฮึ เพราะเรายังยังรักษาเอกลักษณ์พวกนี้ถ้ารักษาเมื่อไหร่ถ้าเรารักษาเอกลักษณ์พวกที่ เป็นพวกซอพวกอะไรพวกนี้นะ
อืม
พวกซอพวกแข่งเรืออะไรมันยังอยู่เนี่ย
อืม
ความรักมันก็ยังจะมี ความผูกพันความรักที่มีตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมามันก็จะ ยังสืบทอดกันอยู่อ่ะ
อืม
เพราะเวลาเราไป ไหนไปด้วยกันถ้าไปซอไปกินข้าวด้วยกัน บ้านโน้นมาคนหนึ่งมาซอบ้านนี้มาคนมาซอ เป็นผู้ชายมาผู้หญิงมาช่างปินมาซอกินข้าวด้วยกันก็เกิดความรักผูกพันกัน
ศิลปวัฒนธรรมสำคัญเหรอคะ
สำคัญมากสำคัญมากเลย ครับถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้พวกเราคงคิดว่าคงจะอยู่ไม่ได้ ผมยังเป็นห่วงอ่ะ เป็นห่วงว่ามันจะหายมันจะสูญหายไป ถ้าหากไม่มีคนรู้จริงไม่มีคนเรียนรู้แล้วก็ ไอ้วัฒนธรรมมรดกวัฒนธรรมตรงนี้มันจะสูญหายไป ความเป็นคนเมืองน่านอย่างนี้มันจะจะหมดไป
เมืองน่านเฮานี่เป็นจังเมืองเหนือมีการแข่งเรือก้อยยังเจ้าข้าก็เป็นของธรรมดาเมืองน่านอย่างนั้น มีซอมีจ้อยตามปังเพณี มีของงามของดีเมืองน่านนอเจ้า เป็นเมืองโบราณก็ยังมาเก่าผู้แก่ผู้เฒ่าก็มีศีลมีธรรม เมืองน่านเฮานี่จิตใจยังดีความสามัคคีก็ยังหวั่นไหวเมื่อตั้งทุกตั้งใจประวัติมาอย่างนี้
เป็นประเพณีของเฮานักหนาก็หากมีมาแต่เก่าแต่เงา ว่าก้อยฮักษาไว้เจนะลูกเจนเต่าเป็นของมาเก่าแต่โบราณโบราณ เสือไฟเจนะลูกเสือไฟเจนลานของโบราณแต่เก่าแต่กี่เป็นประเพณีของเฮานี่แล้ว